สวัสดีครับลูกค้าสอบถามได้เลยครับ ผมอยากได้เครื่องมือซ่อมแซมสวนที่บ้านหน่อยครับ อ๋อบำรุงรักษาเกี่ยวกับสวนใช่ไหมครับ มีแน่นอนครับ ช่วงนี้งานหนักมากเลย ถ้างั้นเชิญลูกค้าเข้าไปดูด้านในได้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ ถ้ามีคำถามสามารถสอบถามผมได้เลยนะครับ เอาจริง ผมก็ไม่รู้เริ่มต้นจะซ่อมอะไรก่อนดี ลูกค้าก็เริ่มจากที่พวกหญ้าตัดเล็มตัดแต่งกิ่งไม้ แล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปดูตัวอาคารที่จำเป็นต้องซ่อมแซม เราก็ซ่อมไปตามอาการนะครับ เพราะบ้าน ผมโดนพายุพังมาทั้งหลังเลย บ้านพังทั้งหลัง ติดต่อผู้รับเหมาดีกว่าไหมครับ